สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องเทคนิคการวัดสัดส่วนร่างกายนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นทักษะพื้นฐานที่สำคัญสุดๆ เลย ในการประเมินสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นน้องๆนักศึกษาแพทย์ พยาบาล หรือนักกายภาพบำบัด การวัดที่แม่นยำเนี่ยถือเป็นจุดสตาร์ทของทุกอย่างเลยครับ คำถามนี้นี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญเลย เพราะลองคิดดูนะครับ ถ้าจุดเริ่มต้นอย่างการวัดสัดส่วนมันคลาดเคลื่อนไป การประเมินภาวะโภชนาการ หรือการวางแผนการดูแลทั้งหมด ก็อาจจะผิดทิศทางไปได้เลย วันนี้เราเลยจะมาดูวิธีที่ถูกต้อง พร้อมกับเครื่องมือพื้นฐานที่จำเป็น เพื่อให้มั่นใจว่าเราเริ่มต้นได้แบบเป๊ะๆครับ เอาละครับ อยากให้ลองนึกภาพตามกันแบบนี้นะครับว่า เรากำลังมีกล่องเครื่องมือประเมินสุขภาพอยู่ตรงหน้า ในกล่องนี้เนี่ยอัดแน่นไปด้วยเทคนิคการวัดที่จำเป็นมากๆ เดี๋ยวเราจะหยิบออกมาดูกันทีละชิ้นเลย เพื่อให้สามารถเอาไปทบทวนแล้วก็ลงมือปฏิบัติจริงได้อย่างมั่นใจครับ และนี่ก็คือเครื่องมือทั้งหมดที่เราจะมาทำความรู้จักกันในวันนี้ค่ะ เราจะเริ่มตั้งแต่เบสิกสุดๆ อย่างการวัดส่วนสูง แล้วก็ไปต่อกันที่การประเมินการกระจายไขมัน ผ่านการวัดรอบลำตัว และปิดท้ายด้วยการวัดความแข็งแรงโดยรวมของร่างกาย ก่อนจะมาสรุปกันอีกทีว่าเครื่องมือแต่ละชิ้นเนี่ยมันบอกอะไรเกี่ยวกับสุขภาพเราได้บ้าง มาเริ่มกันที่เครื่องมือชิ้นแรกในกล่องของเราเลยนะครับ การวัดส่วนสูง ฟังดูเหมือนจะง่ายๆ ใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วมีรายละเอียดสำคัญซ่อนอยู่เพียบเลย ทั้งวิธีที่เป็นมาตรฐาน แล้วก็วิธีทางเลือกที่เราจำเป็นต้องรู้เอาไว้ครับ โดยปกติแล้วนะครับ การวัดส่วนสูงในท่ายืนเนี่ยถือเป็นมาตรฐานหลักหรือ gold standard เลย แต่ในสถานการณ์จริงทางการแพทย์ เราต้องมีแผนสำรองเสมอครับสำหรับกรณีที่ผู้รับการวัดไม่สามารถยืนตัวตรงได้ อย่างเช่น ในผู้สูงอายุ หรือผู้ป่วยติดเตียง ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการกัน ต้องย้ำตรงนี้เลยนะครับว่าการวัดส่วนสูงเนี่ยมันไม่ใช่แค่การดูตัวเลขเฉยๆ แต่มันคือดัชนีที่ชี้วัดการเจริญเติบโต และภาวะโภชนาการที่สำคัญมากๆ ดังนั้นความแม่นยำในทุกๆขั้นตอนจึงเป็นหัวใจหลักที่เราจะมาโฟกัสกันครับ เอาละครับ มาดูขั้นตอนกันเลยนะ เริ่มจากการเตรียมตัวง่ายๆครับ ถอดรองเท้าแล้วก็เอาสิ่งที่อาจจะบดบังการวัดออกไปก่อน จากนั้นก็จัดท่าให้ ห้า จุดสำคัญ สัมผัสกับที่วัดนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าลำตัวตรงที่สุด และจุดที่สำคัญมากๆเลยก็คือการจัดตำแหน่งศีรษะ ให้แนวสายตาขนานกับพื้นพอดี หรือที่เราเรียกว่าระนาบแฟรงก์เฟิร์ต เพื่อป้องกันไม่ให้ค่าที่วัดได้ มันสูงหรือต่ำเกินจริงไปครับ พอจัดท่าเรียบร้อยแล้วก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการวัดจริง ๆ ครับ คือให้ผู้ถูกวัดหายใจเข้าลึกๆ เพื่อให้กระดูกสันหลังยืดตัวได้เต็มที่ จากนั้นเราก็เลื่อนแผ่นวัดลงมา แล้วก็อ่านค่าในระดับสายตาของผู้ตรวจพอดีเป๊ะๆเลยนะครับ เพื่อป้องกันความคลาดเคลื่อนจากมุมมอง หรือที่เรียกว่า parallax error นั่นเองค่ะ นอกจากจะวัดให้ถูกวิธีแล้วเนี่ย เวลาที่วัดก็สำคัญเหมือนกันนะ มีเกร็ดความรู้ที่น่าสนใจคือ โดยปกติแล้วคนเราจะสูงที่สุดในตอนเช้าครับ ดังนั้นเพื่อให้การติดตามผลมันเที่ยงตรงที่สุด ก็ควรจะทำการวัดในเวลาเดิมของทุกวันนะครับ ทีนี้มาดูเครื่องมือทางเลือกกันบ้างครับ ในกรณีที่ผู้ป่วยยืนไม่ได้จริง ๆ การวัดช่วงแขนแล้วก็ครึ่งช่วงแขนเนี่ยคือพระเอกเลยครับ เพราะว่าความยาวของกระดูกแขนมีความสัมพันธ์กับส่วนสูงจริงอย่างมาก แล้วก็มักจะคงที่ด้วยครับ วิธีการวัดช่วงแขนก็ตรงไปตรงมาเลยครับ คือให้ผู้ถูกวัดกางแขนออกให้สุดในแนวระนาบ เหมือนทำท่าตัวที แล้วเราก็วัดระยะจากปลายนิ้วกลางของมือข้างหนึ่ง ลากยาวไปจนถึงอีกข้างหนึ่ง ค่าที่ได้ออกมาจะใกล้เคียงกับส่วนสูงจริง ๆ มากเลยครับ ส่วนการวัดครึ่งช่วงแขน หรือ demispan เนี่ยจะมีประโยชน์มากในกรณีที่ไม่สามารถกางแขนได้ทั้งสองข้างครับ เราจะเริ่มวัดจากจุดกึ่งกลางของรอยบุ๋มตรงฐานคอ ลากยาวไปจนถึงปลายนิ้วกลางของแขนข้างที่ไม่ถนัดที่เหยียดออกไปครับ โอเคครับ เรามาดูกลุ่มเครื่องมือถัดไปในกล่องของเรากัน นั่นก็คือการวัดรอบส่วนต่างๆ ของร่างกาย ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันบอกอะไรเราได้เยอะมาก ทั้งเรื่องการกระจายตัวของไขมัน แล้วก็มวลกล้ามเนื้อด้วยครับ การวัดรอบเอว และรอบสะโพกเป็นวิธีที่ง่ายแต่สำคัญมากนะครับสำหรับรอบเอวให้วัดที่ระดับสะดือ ตอนหายใจออกตามปกติ ไม่ต้องเขมวท้องนะ ส่วนรอบสะโพกให้วัดตรงส่วนที่กว้างที่สุดของบั้นท้ายเลย ข้อควรจำมากๆก็คือ สายวัดต้องขนานกับพื้นเสมอ แล้วก็ไม่รัดแน่นจนเกินไปด้วยครับ ค่าที่วัดได้จากรอบเอวนี้มีประโยชน์อย่างมากเลยครับ ในการคัดกรองความเสี่ยงภาวะอ้วนลงพุงเบื้องต้น โดยจะมีเกณฑ์มาตรฐานตามเพศที่เราใช้เป็นจุดพิจารณา ซึ่งมันช่วยให้เราสามารถประเมินความเสี่ยงด้านสุขภาพที่เกี่ยวข้องได้แบบรวดเร็วเลย และนี่ก็คือสูตรที่จำง่ายแล้วก็เอาไปใช้ได้จริงเลยครับ คือรอบเอวของเราเนี่ยไม่ควรจะมีขนาดเกินครึ่งหนึ่งของส่วนสูง เป็นวิธีง่ายๆ ในการประเมินความเหมาะสมของรอบเอวตัวเองได้เลยค่ะ นอกจากรอบเอวแล้ว เรายังมีเครื่องมือที่เฉพาะทางมากขึ้นอีก สอง อย่างครับ นั่นก็คือการวัดรอบแขนหรือ เอ็ม ยู เอ ซี และการวัดรอบน่อง ทั้งสองวิธีนี้มีประโยชน์มาก ๆสำหรับการคัดกรองที่ต้องการความรวดเร็ว โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่อุปกรณ์อาจจะมีจำกัดครับ สิ่งสำคัญที่ต้องจำเลยนะครับ คือแม้จะเป็นการวัดรอบแขนขาเหมือนกัน แต่เป้าหมายมันต่างกันชัดเจนเลย ให้จำง่ายๆแบบนี้ครับ การวัดรอบแขนหรือ เอ็ม ยู เอ ซี เราใช้เพื่อประเมินภาวะโภชนาการ ส่วนการวัดรอบน่อง จะเน้นไปที่การประเมินมวลกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุเพื่อดูความเสี่ยงภาวะกล้ามเนื้อพร่องครับ และแล้วเราก็มาถึงเครื่องมือชิ้นสุดท้ายในกล่องของเราแล้วครับ นั่นคือการทดสอบแรงบีบมือ ซึ่งมันไม่ได้วัดแค่ความแข็งแรงของมือนะ แต่มันยังเป็นตัวบ่งชี้ที่ยอดเยี่ยมมากๆ ถึงความแข็งแรงและสุขภาพโดยรวมของร่างกายเราอีกด้วย วิธีการทดสอบตามมาตรฐานก็คือ ให้นั่งในท่าที่ถูกต้องนะครับ งอข้อศอก เก้าสิบ องศา จากนั้นให้หายใจออกพร้อมกับบีบเครื่องวัดให้สุดแรงเลย แล้วค้างไว้ สามถึงห้า วินาที ที่สำคัญมากๆ คือ ห้ามกลั้นหายใจ หรือใช้แรงเหวี่ยงช่วยเด็ดขาด แล้วก็ทำการทดสอบสลับข้างกัน เพื่อหาค่าที่ดีที่สุดครับ แล้วเราจะนำผลที่ได้ไปใช้อย่างไร ก็คือค่าแรงบีบมือที่วัดได้ จะถูกนำไปเปรียบเทียบกับค่าอ้างอิงตามเพศและอายุครับ ซึ่งก็จะช่วยให้เราสามารถประเมินระดับความแข็งแรงของกล้ามเนื้อโดยรวมได้ ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม อ่อนแอ หรือแข็งแรง ซึ่งเป็นข้อมูลที่สำคัญมากที่สะท้อนถึงสุขภาพโดยรวมได้เป็นอย่างดีครับ เอาละครับ เราได้สำรวจเครื่องมือในกล่องของเราจนครบทุกชิ้นแล้ว ตอนนี้เรามาสรุปกันอีกสักครั้งนะครับ ว่าเครื่องมือแต่ละชิ้นมีบทบาทสำคัญยังไงในการประเมินสุขภาพ เพื่อให้เห็นภาพรวมที่ชัดเจนยิ่งขึ้น สรุปง่ายๆเลยนะครับ เราใช้การวัดส่วนสูงเป็นพื้นฐานในการดูการเจริญเติบโต ใช้รอบเอวเพื่อประเมินความเสี่ยงของโรคเมตาบอลิก และเมื่อต้องประเมินสุขภาพผู้สูงอายุ การวัดรอบน่องกับแรงบีบมือจะกลายเป็นเครื่องมือชี้วัดมวลกล้ามเนื้อที่สำคัญมาก ส่วน M U A C ก็เป็นเครื่องมือภาคสนามที่ยอดเยี่ยมในการคัดกรองภาวะขาดสารอาหาร จะเห็นว่าเครื่องมือแต่ละชิ้นเนี่ยให้ข้อมูลสุขภาพในมิติที่แตกต่างกัน แต่ล้วนมีความสำคัญทั้งสิ้นครับ และสุดท้ายนี้ครับ อยากจะทิ้งพาให้ไปคิดกันต่อนะครับว่า ท่ามกลางเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ก้าวหน้าไปมากทำไมทักษะการวัดพื้นฐานเหล่านี้ ถึงยังคงเป็นหัวใจสำคัญของการดูแลผู้ป่วยอยู่คำตอบอาจจะอยู่ที่ว่า ความแม่นยำในสิ่งพื้นฐานที่สุด คือรากฐานของการดูแลสุขภาพที่ดีที่สุดเสมอ ขอบคุณที่ติดตามครับ